ครับก็สวัสดีครับผมช่างตึกนะครับก็มาเจอกันในวันพฤหัสช่วงเย็นนะครับหลายท่านก็คงกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับเดี๋ยวเพราะยังไงท่านก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ ผมก็มาแนะนำโครงการนะครับการคำนวณค่างานต้นทุนต่อหน่วยนะครับงานก่อสร้างทางและงานก่อสร้างชลประทานวันนี้ก็มีเพื่อนที่ให้ความสนใจสมัครกันมาแล้วก็หลายท่านนะครับนะครับ เมื่อกี้ผมดูคร่าวๆก็น่าจะประมาณห้าสิบท่านนะครับนะครับก็เชิญชวนนะครับยังมีเวลา นะครับก็จะขอถือโอกาสนี้นะครับได้พาท่านมาดูเอกสารบรรยายนะครับซึ่งช่างอ่างได้เตรียมไว้ให้ผมนะครับ นะครับโครงการนี้จริงๆก็อยู่ในชุดของเรื่องของราคากลางนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับนะครับถ้าท่านที่ยังไม่เคยอบรมนะครับก็อาจจะอบรม อ่าถ้าเป็นช่างนะครับท่านก็มาราคาต่อหน่วยเลยก็ได้นะครับนะ อ่าแต่ถ้าไม่ใช่ช่างผมก็แนะนำว่าท่านควรอบรมหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างก่อนนะครับเพื่อผมจะได้ปูพื้นให้ก่อนอันนี้เป็น เรื่องที่หัวข้อที่ผมบรรยายนะครับนะครับนะ นะครับทีนี้นะครับท่านที่นะครับอบรมราคากลางมาแล้วหรือสนใจที่จะอบรมโครงการนี้นะครับจริงๆช่างอ่างก็จะมีการปรับพื้นฐานให้ท่านเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับนะครับก็มาอบรมได้นะครับก็วันมาลืนแล้วนะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราสอนสองวันวันละหกชั่วโมงนะครับก็เป็นการสอนสดนะครับผ่านโปรแกรมที่เราเรียกว่าโปรแกรม Zoom นั่นเองนะครับนะตอนนี้นะครับทีมงานผมก็เริ่ม เตรียมแล้วนะครับก็คือเริ่มนะครับเชิญคนที่สมัครเข้าอบรมเนี่ยครับเริ่มเข้าห้องแล้วนะครับนะใช้โปรแกรม Zoom นะครับ Zoom นะครับในการเรียนรู้นะครับ ต่อไปครับนะครับมีอีกโครงการที่เกี่ยวข้องกับราคากลางนะครับก็คือเรื่องของ อ่าการคำนวณราคากลาง อิเล็กทรอนิกส์นะครับในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะครับก็ อันนี้นะครับเป็นการจัดอบรมในลักษณะที่ท่านสามารถ เรียนใน Google Classroom นะครับ Google Classroom นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะทบทวนได้ผมให้โอกาสท่านทบทวนได้ถึงภายในหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็สามารถทบทวนได้นะครับนะ โอเคนะครับไปดูเอกสารของช่างอ่างนะครับนะก็มีการจัดทำอย่างสวยงามนะครับนะ นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับช่างอ่างเนี่ยเป็นคนที่เรียกมีความละเอียดรอบคอบเรียบร้อยในการทำเอกสารนะครับสวยงามนะครับ รูปแบบสวยงามนะครับมีขั้นตอนการเรียนนะครับมี เรื่องข้อตกลงนะครับนะอ่าทีนี้นะครับ นี่ผมให้ดูเอกสารตัวอย่างนะครับนะนี่ลักษณะของเอกสารของช่างอ่างมีภาพประกอบเรียบร้อยครับ หัวข้อนะครับนะครับอันนี้เป็นเรื่องของปูพื้นฐานให้เข้าใจนะครับว่าเป็นราคาและแหล่งวัสดุก่อสร้างนะครับคิดยังไงนะครับการคิดเรียกขนส่งคิดยังไงนะครับนะครับ การใช้ตารางค่าขนส่งใช้ยังไงนะครับเพราะส่วนใหญ่งานทางกับงานชลประทานนะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าขนส่งค่าดำเนินการค่าเสื่อมค่าตารางงานดินนั่นเองนะครับนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่ช่างอ่างเขาเตรียมให้เรานะครับเดี๋ยวขอพาไปดูเร็วๆนะครับเนี่ยบางอย่างผมเห็นแล้วชอบมากนะครับนะครับเพราะว่า คนเรียนสามารถเข้าใจได้ง่ายมีภาพประกอบอย่างชัดเจนนะครับคนเรียนสามารถที่จะ เข้าใจได้อย่างง่ายๆนะครับโอเคนะครับขอปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นงานทางนะครับนะก็ มีภาพประกอบมีเอกสารบรรยายนะครับอันนี้ก็หยิบมาจาก ตัวของ operating cost ตำราเล่ม operating cost นะครับซึ่งเขาไม่ได้เผยแพร่ให้เรานะครับนะครับก็ช่างอ่างเขาก็หยิบมาให้นะครับหยิบมาให้ดูนะโอเคนะครับก็จะเห็นว่าเอกสารนะครับมีภาพประกอบเพื่อท่านเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับว่าอะไรนะครับนี่คือลักษณะการทำงานแบบไหนอันนี้นะครับเช่นงานดินถมงานทางนะครับก็มีภาพประกอบนะครับเพื่อให้คนที่อาจจะไม่เคยศึกษานะครับจะได้เข้าใจได้อย่างง่ายๆนะครับเข้าใจได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่ให้เห็นรูปนะครับอันนี้เป็นงานทางนะครับแล้วก็มันจะมีส่วนของงานชลประทานด้วยนะครับ มีส่วนของงานชลประทานด้วยนะครับเดี๋ยวผม หาที่สำคัญสำคัญให้ดูหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยครับงาน prime coat ก็มีให้ท่านได้เข้าใจว่าขั้นตอนการลาดยาง prime coat นะครับเราทำอะไรบ้างงาน asphaltic ไอ้ก็อันนี้ tack coat ครับงาน tack coat นะครับ แล้วก็ตัวอย่างถัดไปก็เป็นเรื่องของ งานอ่า asphaltic คอนกรีตนะครับ เอ ซี นั่นเองนะครับก็มีรูปแบบเพื่อให้ท่านเข้าใจอันนี้ทั้งหมดเนี่ยครับนะครับเราจะเรียนกันโดยการเขียนตามนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องนั่งเรียนแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้นะครับจะรีบส่งเอกสารให้ในกลุ่มไลน์ที่เตรียมไว้วันนี้นะครับตั้งแต่ตอนเช้าหรือเดี๋ยวค่ำๆดึกๆจะส่งให้นะครับแต่แต่ขอว่าช้าที่สุดก็พรุ่งนี้นั่นเองนะครับช่วงเช้าท่านก็ดาวน์โหลดเสียแล้วก็ไปถ่ายเอกสารเตรียมไว้นะครับนะครับ นะครับโอเคนะครับนี่คือลักษณะของการเรียนที่จะเรียนพรุ่งนี้นะครับนะก็จะมี อ่าอันนี้ใครที่เคยเรียนราคากลางกับผมผมก็สอดแทรกให้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าท่านจะเรียนเต็มๆต้องมาเรียนช่างอ่างนะครับนี่การคิดผิวทาง อ่า ผิวทางคอนกรีตนะครับผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอันนี้ก็จะมีรูปมี พรุ่งนี้ก็จะมันได้ขอโทษครับวันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้มาเรียนกันนะครับอันนี้อันนี้ครับนะเป็นของใหม่ซึ่งมีการเพิ่งมีการปรับปรุงนะครับนะครับเป็นเรื่องของการขัดหยาบผิวคอนกรีตนะครับนะขัดหยาบต้องเป็นขัดลักษณะแบบนี้นะครับนะใช้เครื่องขัดนะครับและท่านก็มีสิทธิ์ให้ราคาได้ นะครับสามสิบบาทเป็นต้นนะครับเนี่ยตัวอย่างนะครับนะครับทีนี้บางคนไม่เข้าใจนะครับอยู่ๆใส่ไปเลยโดยที่ว่าค่างานตัวเองไม่มีนะครับคือในแบบไม่ได้กำหนดให้ทำ อย่างนี้ก็ผิดนะครับโอเคนะครับผมคร่าวๆให้เห็นภาพนะครับ ก็เชิญชวนนะเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ท่านได้เข้ามาร่วมอบรมนะครับนะครับเป้าหมายก็คืออยากให้เราได้ทำงานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับอันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศนะครับโอเคนะครับนะ ไปดูตัวอย่างของงานชลประทานบ้างครับงานชลประทาน ชลประทานก็เริ่มจากชลประทานเนี่ยเขาจะมีเรื่องของตารางของคอนกรีตและหินนะครับนะครับอันนี้ชลประทานนะครับ ก็ชลประทานก็จะมีอยู่หลายหัวข้อนะครับนะครับก็ส่วนใหญ่ช่างอ่างก็ยกมาเกือบทุกหัวข้อที่ที่มีความสำคัญที่ต้องใช้งานนั่นเองนะครับ นะครับนะครับอันนี้ขุดลอกนะครับนะลักษณะของการขุดลอกด้วยรถขุด ลักษณะของการขุดลอกด้วยเรือขุดต่างกันยังไงนะครับโอเคนะครับนะ ว่าผมพยายามรีวิวให้ท่านเห็นนะครับว่า เนื้อหาที่ช่างอ่างเตรียมไว้ให้เราเนี่ยคือเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ นะเอกสารก็ประมาณร้อยกว่าหน้านะครับร้อยกว่าหน้านะผมให้ดูนิดหนึ่งแต่ดูดูอย่างนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเอาท่านมองไม่เห็นนะครับ นะครับเพราะมันเป็นระบบเอกสารเพื่อการบรรยายของผมนะครับอ่ะ นะครับอันนี้ก็รีวิวให้ท่านเห็นนะครับ ก็ภาพรวมก็คือราคาต่อหน่วยก็คือการคิด ลงมือปฏิบัตินั่นเองครับคิดลงไปในแต่ละรายการว่ามันคิดยังไงนะครับมีคิดยังไงมีที่มาอย่างจากไหนนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับสองวันนะครับโอเคนะครับเชิญชวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับหรือหลังจากนี้อีกสัก ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะมีคำถามที่เพื่อนถามวันนี้เดี๋ยวมาไล่ตอบนะครับ นะครับนะครับสำหรับ เรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ท่านเห็นว่า โครงการที่จะจัดในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งเป็นโครงการการคำนวณค่างานต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยนะครับนะครับช่างอ่างเตรียมเอกสารไว้อย่างไรนะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับ การเรียนเนี่ยเราจะใช้โปรแกรม Zoom นะครับในการเรียนนะการเรียนใช้โปรแกรมประกาศตกครับการเรียนใช้โปรแกรม Zoom ในการเรียนนะครับพรุ่งนี้นะครับผมจะ ให้ทีมงานเนี่ยนะครับวันนี้นะครับเชิญชวนได้เชิญเพื่อนทุกท่านเข้ากลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ท่านลองได้เข้ามาในโปรแกรม Zoom นะครับเพื่อจะได้ลองรู้ว่า เตรียมตัวนะครับเตรียมความพร้อมนะครับนะวันพรุ่งนี้จะเปิดไว้ทั้งวันเพื่อท่านเข้ามานะครับนะครับก็โอเคนะครับสำหรับช่วงของการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของการจัดอบรมนะครับ ก็ขอแค่นี้นะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผมจะไลฟ์สดเพื่อตอบคำถามที่เพื่อนถามที่มาวันนี้เพื่อนที่ถามมาวันนี้นะครับโอเคครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับก็ขอหยุดการไลฟ์สดไว้ก่อนครับแต่ตอนนี้หาปุ่มไม่เจอนะครับจะไปหาเมาส์ไม่เจออ่ะโอเคนะครับเจอแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ